สวัสดีครับ ก็พบกับน้องไอเกโน่กันอีกแล้วนะคะผมจะก็จะมารีวิวคุกกี้ระบายสีนะคะมี เดี๋ยวผมจะแนะนำสีให้นะคะนี่สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีฟ้า นะคะ
น้ำเงินไม่เหรอ
สีน้ำเงินนะคะ นี่นะครับรูปทันจิโร่มันจะมีตรงนี้สีแดงๆนะครับทันจิโร่อะ เซนิเสือขี้กลัว นะครับ แต่นี่สีแดงนะ สีแดง เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะคะดูป้านี้นะครับ จุ่มน้ำกันที เราไม่ติด เอาให้มันเข้มๆหน่อยครับ จิบจิบจิบ ไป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  จิบจิบซึบซึบ ซึบซึบ ผมขาว สี อืม จิบ มันเป็น ดำ แตกแตกครับ เหมือนกับบาสีเทียนเลยอ่ะ ต้องจุ่มน้ำไหม หมด ถึงน้ำผมกินหมด อันนี้ผมเอาน้ำมาน้อย อ๋อเยอะอยู่
ระบายสีตรงที่แตกก็ได้ลูก แล้วก็กินเลย ตรงที่มันแตกข้างบนอ่ะ เออ ระบายเลย
ไปนะครับ
อืมระบายแล้วกินเลย
ตรงที่แตกแตกเดี๋ยวผมกินเองกินเลย
อืม มันหลุดมือ หลุดมือหล่น
อืมกรอบมากครับ กรอบครับ อันแบบกรอบๆเหนียวๆหนึบๆ อืม หืมกูครับ
อืม มันเป็นหน้า หน้ามันเป็นไวท์ช็อกโกแลต
อ่ามันครับอืมแบบแบบ ยังไงมันเป็นคุกกี้มันก็กรอบ ครับ กรอบนะครับ
เอาพอละ
กรอบอยู่
ลาเลย ลาเลย อ่ะ ลาท่านผู้ชมดิ
จึ๊บ
จะได้ไประบายสีต่อ
แล้วก็ใส่น้ำด้วยนะครับ
อ่ะ บอกดิ
แล้วก็ใส่สีส้ม สีเหลือง แล้วก็มาทากระตา
อืม ลาแล้วลูก ถ่ายครับ
วันนี้ผมก็จะลาไปก่อนนะครับ
แต่จะไประบายสีต่อครับ
ที่ เดี๋ยวจะไประบายสีต่อครับ ถ้าใครอยากดูก็กดติดตามช่องไอเจโน่ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็กดกด subscribe ให้น้องไอเจโน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากดูน้องไอเจโน่ก็พิมพ์พิมพ์ชื่อของผมโอจิโน่นะคะ กับน้องไอเจโน่แต่ว่าผมก็ลาไปก่อนไปกินคุกกี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย